และสำคัญที่สุด ความหมายของคำว่านิพพาน หรือ วิชาวิมุตติปรากฏ หรือช่วง เวลา ที่ องค์ตรัสรู้ ของพุทธองค์ ความหมายก็คือ เขียน กล่าวเป็นคำพูด ให้เข้าใจ ได้ คือสัตว์ดับ หลุดพ้น จากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่ง ปรากฏ สลัดคืน ลมหายใจ ต่อไป ปล่อยวาง และออก จากสังสารวัฏ ปล่อยวาง สัตว์ ดับหลุดพ้น จากขันธ์ห้า สัตว์ดับ ไม่มี ตัณหา มาผูก สิ่งหนึ่ง ปรากฏ สลัดคืน ลมหายใจต่อไป อวิชชา เป็นเครื่องกั้น ระหว่างสังสารวัฏ กับอสังสารวัฏ ก็คือ ลมหายใจ ก็ถูก สลัดคืน ลมหายใจ ต่อไป ลมหายใจที่เป็นเครื่องกั้น ถูก สลัด ออกไปแล้ว สิ่งหนึ่ง ปล่อยวาง และออก จาก สังสารวัฏ เกิดไม่ปรากฏ ไม่ตั้งอยู่ และ ไม่ปรากฏ การอื่นๆช่วงที่สัตว์ดับ หลุดพ้นจากขันธ์ห้า ตัณหา ไม่สามารถ ผูก เพราะว่าสัตว์ดับ ช่วงนี้ เกิด ไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ ตั้งอยู่นะครับช่วงนี้ยังตั้งอยู่ เพราะว่า
We got the kick.
สิ่งหนึ่งปรากฏ ยังไม่สลัดคืน ลมหายใจต่อไป ก็คือ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆ นี่คือ การ สอดส่อง สืบค้นหาธรรม หรือ เฟ้นหาธรรมก็คือ สุดยอด หรือ สูงสุด ของพุทธศาสนา ก็คือ กฎ การออกจากการเวียนว่ายตายเกิดหรือนิโรธ ของคำว่า เกิดไม่ปรากฏ คือ ไม่มีลมหายใจ ไม่มีขันธ์ห้า ไม่มี กว้างยาวหนาลึก ไม่มีการเกิด และการดับ ไม่มีเวลา ไม่มีสลายตนะ อายตนะ ภายใน สื่ออายตนะภายนอก ก็คือผัสสะ